MSI Katana ครับผมรีวิวนี้เราจะเล่าถึงเจ้าตัวรุ่นใหม่ตัวนี้ที่เป็น MSI Katana สิบเจ็ด นะครับผม ซี พี ยู Intel Gen สิบสี่ ใน body แบบเดิม มันจะน่าสนใจยังไง มันเป็นแบบไหน ผมเล่าให้ฟังในรีวิวนี้ครับ ก็ถ้าพูดถึงนะครับผม MSI Katana เนี่ยเป็น gaming notebook ที่ MSI ตั้งใจเอาไว้ว่าให้เป็น gaming notebook ในระดับเริ่มต้นให้หลายๆ คนสามารถเข้าถึงได้ ก็สเปคอยู่ในระดับเริ่มต้นไปจนถึงกลางๆนะฮะสำหรับเกมเมอร์หลายๆ คนที่มีงบอยู่ประมาณนึง อยากได้เครื่องแรงหน่อยเอาไว้เล่นเกมได้ทำงานได้อะไรพวกนี้ เจ้าตัวนี้ฮะเป็นตัวที่เกิดมาเพื่องานแบบนี้โดยเฉพาะเลย ก็ว่าง่ายๆ Hardcore Gamer ที่เล่นเกมบนจอ Full เอช ดี สอง เค อะไรพวกนี้ไปจนถึงโปรแกรมเมอร์ที่ต้องการ ซี พี ยู แรงๆ Creator ที่ต้องการโน้ตบุ๊กดีๆ เอาไว้ทำงานสักนิดนึง แต่ไม่ได้มีงบไปถึงระดับโน้ตบุ๊ก Creator ราคาแพงๆ อะไรพวกนี้ MSI Katana เข้ามาช่วยในช่วงนี้ครับผม ซึ่งตัวนี้นะฮะ มันคือ body ที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่หลายๆ ปีก่อนหน้านี้ มีการปรับดีไซน์นู่นนั่นนี่เพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วก็นะครับใส่สเปคใหม่ให้ดียิ่งขึ้น body เนี่ยก็ยังเป็นหน้าตาแบบเดิมนะ ก็คือเรียบๆไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมกรอบหน้าจอสีดำและลงมาก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าเหมือนเดิมพร้อมไมโครโฟนนะครับผมหน้าจอตัวนี้จะสังเกตว่ามันจะใหญ่กว่าปกตินิดนึง เพราะมันเป็น สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากได้หน้าจอใหญ่ๆ มี สิบห้าจุดหก นิ้วให้เลือกเหมือนเดิม สิบเจ็ดจุดสาม ตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนที่เออผมจะเน้นเป็น station มากกว่าก็คือซื้อมาเอาไปตั้งอยู่ที่โต๊ะสักแบบเออเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยพกออกไปข้างนอกอะไรพวกนี้ คีย์บอร์ดลงมาเป็น full size นะ ก็คือเป็น สี่ โซน อาร์ จี บี เหมือนเดิม ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เป็นปุ่มใส แล้วก็มีทำรอยใสตรงนี้เอาไว้ด้วยส่วนหนึ่งเพื่อความสวยงามครับผม ปุ่ม power เป็นแบบใสนะครับผม มีปุ่ม numpad ตรงนี้ติดมาให้ แต่ปุ่ม numpad เนี่ยบอกก่อนนะ ต้องปรับตัวเหมือนเดิมนะครับผม เพราะเป็นปุ่ม numpad ขนาดค่อนข้างเล็กนิดนึง ปุ่มมันจะเล็กลงนิดนึง ถ้าเทียบแล้วก็เล็กกว่าปุ่มไซส์ปกติมาตรฐานของปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี พวกนี้สักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ touchpad ตรงนี้เหมือนเดิมครับผม touchpad มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่รองรับ Touch Gesture ทั้งหมดของ Windows ครบถ้วนเหมือนเดิม มีปุ่ม Copilot ตรงนี้เพิ่มเข้ามาครับผมสำหรับเอาไว้กดเรียก เอ ไอ ขึ้นมาใช้งานได้ ส่วนฟังก์ชันบนคีย์บอร์ดนอกจากที่ผมพูดไปนะครับว่าเป็น full size นะ แล้วก็มี Hotkey ข้างบนตรงนี้ numpad ที่มีไซส์เล็กลงนิดหน่อย ปุ่มลูกศรยังมีฟังก์ชัน พร้อมใช้งานเช่นเดิมว่าง่ายๆ ถ้ากด เอฟ เอ็น ขึ้นก็จะเป็นการเร่งรอบพัดลมให้ทำงานได้เร็วยิ่งขึ้น ข้อดีคือระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีแต่เสียงจะดังนิดหนึ่งนะครับ ถามว่าดังระดับไหน ดังระดับได้ยินแต่ไม่ถึงกับแสบหูหรือรบกวนผู้อื่นอย่างแน่นอน กด เอฟ เอ็น กับล่างตรงนี้จะเปิด crosshair หรือเป้าเล็งบนหน้าจอนี่เห็นไหม จะเห็นว่ามันมีตัวเป้าเล็งสีแดงติดขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้ครับ ข้อดีคือเวลาคุณเล่นเกม เอฟ พี เอส ที่เออไม่มีเป้าเล็งขึ้นมาบนตรงกลางหน้าจอเหมือนเกมอื่นๆ ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมฝั่งขวา เอฟ เอ็น ตรงนี้จะเป็นการดับหน้าจอลงไปแบบนี้ครับแล้วเปิดกลับมาเหมือนเดิมได้ ว่าง่ายๆมันเหมือนปุ่มล็อกจอนั่นแหละ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็น Media Control ก็คือเล่นและหยุดเพลงนั่นเองครับ แล้วดีไซน์ตัวนี้นะ ผมบอกก่อนเลยว่าดีไซน์ของ Katana สิบเจ็ด ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนิดนึง คือเขายังเอาข้อดีเดิมๆไว้ให้เหมือนเดิม นั่นก็คือการกางหน้าจอได้แบนราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ขนานไปกับพื้นโต๊ะอย่างนี้ นั่นหมายความว่ายังไงคุณจะวางบนพื้นโต๊ะ แล้ว present งานให้เพื่อน หรือแม้แต่ขึ้นแท่นวางโน้ตบุ๊กก็ขึ้นไปอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลย แล้วแต่สะดวกใจของแต่ละคนนะครับผม แต่เพราะเขาออกแบบให้มันกางหน้าจอได้แบนราบแบบนี้ ดังนั้นด้านหลังเครื่องจะไม่มีพอร์ตติดมาให้ครับ มันจะอยู่แค่สองข้างของตัวเครื่อง ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตด้านข้างตัวเครื่องกันว่ามีอะไรบ้าง ฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีอะไรมากเลย ดี ซี in ครับผมก็คือเสียบปลั๊กตรงนี้ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง อีก สอง ช่อง ถัดมาจากตรงช่องระบายความร้อนด้านข้างตัวเครื่องตรงนี้นะครับ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง ตรงนี้ก็เผื่อเอาไว้ว่าจะต่อเมาส์คีย์บอร์ด หรือจะต่อจอยเกมอะไรพวกนี้ว่ากันไป ถัดมาฝั่งขวาตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไล่จากฝั่งนี้ไปเลยนะ จะมีพอร์ต แลน เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ยู เอส บี Type C สามจุดสอง เป็น Full Function เลย นั่นหมายความว่าเวลาเราจะต่อหน้าจอแยกชาร์จไฟโอนไฟล์ทำได้หมดด้วยพอร์ตเส้นเดียว ถ้าสมมติคุณจะต่อหน้าจอแยก สอง จอพร้อมกัน สอง ช่องนี้ได้เลย เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Full Function ได้ครับ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง ครับสำหรับต่อชาร์จโอนไฟล์อะไรพวกนี้ได้เหมือนเดิม Audio Combo ครับสำหรับต่อหูฟังนะแล้วพลิกมาให้ดูด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีแต่ช่องระบายความร้อนทั้งสองฝั่งของตัวเครื่องเท่านั้นนะครับผมตรงกลางเป็น body อย่างเดียว ไม่มีพอร์ตอะไรติดมาให้ เพื่อเวลาเรากางหน้าจอราบลงไปอย่างนี้ มันจะได้ไม่งับโดนกับตัวพอร์ตอื่นๆ ที่เชื่อมต่ออยู่กับตัวเครื่องนั่นเอง ฝาหลัง MSI Katana ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ผมมีโลโก้ของ เอ็ม เอส ไอ Dragon อยู่ตรงกลางนะ ก็คือเป็นแบบปั๊มพลาสติกลงไปเลยเป็นลวดลายนะครับผม และมีเส้นตัดเฉียงตรงนี้อยู่ด้านหลังสองฝั่งครับผม ก็ถือว่าเรียบง่ายดีบอกความเป็น gaming ได้ดีครับผม เดี๋ยวพลิกขึ้นมาดูด้านใต้ตัวเครื่องกันนะครับ ด้านใต้ของ MSI Katana สิบเจ็ด ตัวนี้ด้านใต้เครื่องเนี่ยก็จะเป็นแถบยางกันลื่น สี่ จุดนะครับผมเป็นทรงเหมือนปริซึมสองฝั่ง แล้วก็ขีดสั้น สอง เส้นนะครับผมช่องระบายความร้อนก็จะเป็นแบบรวงผึ้งขนาดใหญ่พอสมควรกินพื้นที่ไปเกือบครึ่งหนึ่งเลย เพื่อนำอากาศเข้าไประบายความร้อนให้ชุด Cooler Boost ห้า ของตัวเครื่องครับผมลำโพงเนี่ยผมบอกก่อนนะ ตรงนี้เป็นช่องหลอกนะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นช่องจริงนะครับผมเขาทำให้ดีไซน์มันดูเหมือนช่องจริง แต่ช่องลำโพงจริงๆเนี่ยมันมาอยู่ฝั่งด้านข้างตัวเครื่องตรงนี้แทน มันเป็นการเปลี่ยนให้เสียงเนี่ยออกไปด้านข้างมีความ surround มากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ปรับแต่งตัวเสียงลำโพงได้ด้วยซอฟต์แวร์ Nahimic เหมือนเดิมนะ ส่วนวิธีเปิดฝาอัปเกรดนะครับ สามารถขันน็อต Phillips head นะครับ เครื่องหมายแฉกบวกนั่นแหละ ทั้งหมด สิบสาม ตัวนะ แล้วก็เปิดฝาได้เลย แต่ผมบอกก่อนนะครับน็อตของ MSI Katana สิบเจ็ด เนี่ยมันมีความสั้นยาวไม่เท่ากันดังนั้นนะ ขอแนะนำว่าเวลาขันเนี่ยค่อยๆขันเรียงไปทีละบรรทัดนะครับผมแล้วก็วางเป็นตำแหน่งของมันไปเลย เวลาขันกลับมันจะได้ใส่ได้พอดีไม่มีปัญหาครับ และตอนนี้นะฮะเราก็เปิดฝาของเจ้า MSI Katana สิบเจ็ด ออกมาแล้วก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันจะมีชุดระบายความร้อนมีอุปกรณ์ต่างๆ อะไรพวกนี้ติดมาให้พอสมควรเลย ก็ไล่จากข้างบนไปแล้วกันนะครับผมตรงนี้จะเป็นชุดระบายความร้อน Cooler Boost ห้า นะครับผมพัดลมคู่ Heat Pipe ห้า เส้นพาดระหว่าง ซี พี ยู กับ จี พี ยู มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถระบายความร้อนได้ดีพอควรเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ที่ผมค่อนข้างจะโอเคกับมันเป็นพิเศษเลยคือตรงนี้ครับ นี่คือตัวระบายความร้อนของตัวชิปเซ็ตที่อยู่บนเมนบอร์ดนะเขาติดเพิ่มเข้ามาให้เป็นพิเศษเลย สามารถระบายความร้อนได้ดีทีเดียว และตรงนี้คือ RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผมตรงนี้จะทำเป็น stack เอาไว้นะครับผมคือซ้อนกัน สอง ชั้น ถ้าคลี่ลงมาคุณจะเห็นว่าแผ่นแรมมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ซ้อนขึ้นมาเฉียงๆกันตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ตั้งต้นเนี่ยมีมาให้ สิบหก กิกะไบต์ อัปเกรดได้ถึง เก้าสิบหก กิกะไบต์ ก็คือ สี่สิบแปด บวก สี่สิบแปด กิกะไบต์ครับ ส่วน เอส เอส ดี อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น เอ็ม ดอท ทู NVMe พี ซี ไอ อี Gen สี่ นะครับผมความจุ หนึ่ง เทราไบต์ครับผม แล้วก็ถัดลงมาเป็นแบตเตอรี่นะครับความจุ เจ็ดสิบห้า วัตต์อาวตรงนี้นะครับผมก็ขนาดเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากก็คือติดลำโพงฝั่งซ้ายมือมาจนถึงตรงแถวนี้นะฮะก็คือกินพื้นที่ไป สาม ใน สี่ จากทั้งหมดมีพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้ เสริมโฟมยางตรงนี้เอาไว้เพื่อให้ตัวเครื่องแน่นไม่โหว่งเกินไปและค่อยเป็นลำโพงฝั่งขวาตรงนี้ครับผมแล้วก็จุดคอมเมนต์เนี่ยโน้ตบุ๊กเกมมิ่งราคาหลัก ห้าหมื่น บาท แต่เขามี เอส เอส ดี มาช่องเดียวตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนิดนึง ไม่ดิไม่ได้ว่าน้อยเกินไปนิดนึงมันน้อยไปครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กสักเครื่องที่เฮ้ยราคาระดับนี้แล้ว เราอยากจะได้เป็น เอ็ม ดอท ทู สอง ช่อง อาจจะไม่ต้องเป็น พี ซี ไอ อี สี่บวกสี่ ก็ได้อาจจะเป็น สี่บวกสาม ก็ได้ในฐานะเกมมิ่งอ่ะเนาะแต่ยังไงก็ตามใส่มา สอง ช่องดีกว่านะครับหลังจากแกะเครื่องกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภายในเจ้า MSI Katana สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับผมราคา ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้สเปคอะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากหน้าจอเลยตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด สิบเจ็ด นิ้วความละเอียด สอง เค คิว เอช ดี คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล Panel ไอ พี เอส ค่า Refresh Rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสีกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม คือแสดงสีสันได้สวยงามสมจริง แล้วก็ ซี พี ยู Intel Core i9-14900hx ตัวนี้ ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง Thread ก็คือ แปด P Core สิบหก E Core จี พี ยู เป็น nvidia geforce rtx 5060 แรมการ์ดจอ แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ เจ็ด ที จี พี หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ครับ เรื่องความแรงผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะ สามารถเล่นเกมชั้นนำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว เอส เอส ดี มีความจุ หนึ่ง เทราไบต์ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานครับ แรมในเครื่อง สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า พร้อมการอัปเกรดได้ถึง เก้าสิบหก กิกะไบต์นะครับผม พร้อม Windows สิบเอ็ด และ Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ หมายความว่าเปิดเครื่องมา ล็อกอิน แล้วก็ Sign in เคลมสิทธิ์ใช้งานได้เลย ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะ เชื่อมต่อ Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสาม ได้ครับ หลายคนจะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น เจ็ด ไหม แต่ในแง่การใช้งานจริง Wi-Fi หก อี ยังทำงานได้ดีมากๆอยู่เลยแบบต่ออินเทอร์เน็ตดาวน์โหลด อัปโหลดไฟล์อะไรพวกนี้ทำได้เร็วพอสมควรเลยครับ ด้านผล test ของ MSI Katana สิบเจ็ด ตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมถ้าคุณต้องการว่าโน้ตบุ๊กที่มันแรงเอาไว้ทำงานเอาไว้เล่นเกมได้ดีไอตัวนี้ยังน่าสนใจมากๆอยู่ครับผมพอเอาไป test กับระบบ Benchmark ของ ซี พี ยู Z ตัวนี้ Intel Core i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX เนี่ยเทียบเท่า ไอ ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ เค ถ้าเทียบกันคุณจะเห็นว่าคะแนน Single Thread เนี่ยไล่เลี่ยกันเลยคือตัว i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ตัวนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดสาม คะแนนในขณะที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ เค ได้ แปดร้อยหกสิบแปด คะแนน แล้ว Multi Thread ก็ทำได้ดีกว่าด้วย ตัว i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX เนี่ยได้ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบสามจุดสาม คะแนนในขณะที่ ไอ ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ เค ได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเก้า คะแนนครับว่ากันต่อเรื่องหน้าจอนะครับผมหน้าจอของ MSI Katana สิบเจ็ด ตัวนี้นะ จากที่ test มาสังเกตว่า White Point เนี่ยสีเขียวจะเด่นกว่าเพื่อนเลยนะครับผมก็คือถ้าเวลาเอาไปทำงานกราฟิกอะไรพวกนี้แนะนำลดเขียวลงมาสองแกรกของเขาอะเนาะผมเรียกไม่ถูกว่าพวกคุณจะเรียกว่ายังไงขอเรียกว่าสองแกรกแล้วกัน มันจะช่วยให้สีสันเที่ยงตรงยิ่งขึ้นนะครับผมความสว่างหน้าจอจากการ test มาแล้วนะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่จุดสองเก้า nit ครับผมสว่างพอที่จะใช้งานในห้องอาคารอะไรพวกนี้และเร่งแสงสู้แสงแดดที่ส่งกระทบหน้าจอได้เลย ขอบเขตสีจากการทดสอบนะครับผม Gamut Coverage เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี และ เก้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับ ส่วน Gamut Volume หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี และ หนึ่งร้อยสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับ ค่า Delta E เฉลี่ยตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ไปถึง หนึ่งจุดสองหก นะครับผมถ้า Delta E น้อยกว่า สอง แสดงว่าสีสันบนหน้าจอมีความสมจริง และสีสันก็ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ด้วย หมายความว่าจอตัวนี้สามารถเอามาใช้แต่งภาพได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วน เอส เอส ดี ที่ติดตั้งมาให้ในเครื่องนะครับ ความเร็วในการอ่านข้อมูลนะฮะ Sequential Read หกพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เมกะไบต์ per sec และ Sequential Write ห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด เมกะไบต์ per sec เป็นการเขียนและอ่านไฟล์ขนาดก้อนใหญ่ๆนะครับทำได้เร็วเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็น Random Read เนี่ยได้ ห้าร้ ร้อยสิบห้าจุดเจ็ดเก้า เมกะไบต์ per sec และ Random Write หกร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง เมกะไบต์ per sec ครับ มาดูกันที่ test เกมเลยดีกว่าผม test กับโปรแกรม ทรี ดี Mark Fire Strike Extreme ได้คะแนนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบสอง คะแนน Graphic Score หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน Physics Score สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน และ Combine Score เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน ตัวนี้จะเป็นการ test ที่ สอง เค นะครับผม และเป็น DirectX สิบเอ็ด ด้วย ถ้าเป็น โฟร์ เค DirectX สิบเอ็ด คะแนนเฉลี่ยจะเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนใน Fire Strike Ultra ครับ กราฟิก เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน ฟิสิกส์ยังสูงเหมือนเดิม สามหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนน และ Combine Score สามพันแปดร้อยสี่สิบหก คะแนนครับ ว่ากันต่อถ้าสมมุติเป็น สอง เค เกมไหนเป็น DirectX สิบสอง ตัวนี้จะได้เปรียบหน่อย Time Spy Score ครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนเฉลี่ย ส่วน Graphic Score จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน ซี พี ยู Score หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คะแนน สังเกตว่า ซี พี ยู Score จะสูงพอสมควรเลยทีเดียว ถ้าเป็น Time Spy Extreme มันจะเป็น DirectX สิบสอง สี่ เค คะแนนเฉลี่ยได้ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน เป็น Graphic Score ห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คะแนน ซี พี ยู Score แปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า คะแนน Solar Bay ตัวนี้ Test Ray Tracing ครับ คะแนนถือว่าโอเคเลยทีเดียว ตัวคะแนนเฉลี่ยเนี่ย ห้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน แล้วสังเกตว่า frame rate ในการ test แต่ละ section อยู่ที่ช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย เฟรมเลยทีเดียว หมายความว่าเวลาเปิดเกมเปิด Ray Tracing ไม่มีปัญหา แล้วถ้า test กับ Steel Nomad ที่เป็น test เกม โฟร์ เค DirectX สิบสอง เป็นยังไงมั่ง คะแนนเฉลี่ยครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง คะแนน ถ้าเทียบเป็นกราฟิก test เนี่ย ก็คือได้ ยี่สิบหกจุดเก้าสอง เฟรมต่อวินาที แล้วนั่นหมายความว่าถ้าแปลงเป็นการตั้งค่าจริง ก็คือตั้งกราฟิกไว้ระดับ High เปิด ดี แอล เอส เอส เปิด Frame Gen ช่วยเข้าไปให้หมดเลยครับ จะช่วยได้ดีเลยทีเดียว เล่นจอ สอง เค โฟร์ เค ผมว่าเล่นได้ ยังไงก็ตามเรื่องอุณหภูมิของ ซี พี ยู ถ้าดูใน Hardware Monitor จะเห็นว่าอุณหภูมิสูงนิดหนึ่งนะครับผม มันจะอยู่ประมาณช่วง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า องศาเซลเซียส ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แถวๆช่วงนี้ครับผม ส่วนอุณหภูมิการ์ดจอตัว จี พี ยู เนี่ย สี่สิบสองถึงแปดสิบสอง องศาเซลเซียส และตัว Memory หรือหน่วยความจำของการ์ดจอเนี่ย ห้าสิบสองถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสครับเอาว่าด้วยการทำงานถ้าสมมุติว่า test กับโปรแกรมตระกูล Cinebench ทั้ง สาม เวอร์ชันเป็นยังไงมั่ง Cinebench สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ซี พี ยู Multi-Core คะแนน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด คะแนน Single Core เด่นมาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน ปกติแล้ว Intel Core ไอ เจ็ด อะไรพวกนี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย คะแนนต้นๆเท่านั้นเอง i9 หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนถือว่าสูงใช้ได้เลยในระดับโน้ตบุ๊กนะครับผมส่วน Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะ ซี พี ยู Multi-Core ได้ สองหมื่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม คะแนน คะแนน Single Core สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนน ว่าง่ายๆนะ วิธีการดูคะแนนของ อาร์ ยี่สิบสาม เนี่ย ถ้า multi-core สูงเกิน สองหมื่น คะแนนขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมบอกเลยว่าเรื่องการปั้นโมเดล ทรี ดี ทำงานกราฟิกตัดต่อวิดีโอสบายครับ Cinebench อาร์ ยี่สิบ คะแนน ซี พี ยู เก้าพันสองร้อยห้าสิบห้า คะแนนว่าง่ายๆแรงแรงเหลือเฟือเลยครับ แล้วเอามาลองปั้นโมเดล Blender Benchmark ดูว่า หนึ่ง นาทีปั้นได้กี่ sample ยิ่งปั้นได้มากยิ่งดีครับ สาม section เนี้ย Intel Core i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ปั้นโมเดลของ Monster Section ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตัว Junk Shop หนึ่งร้อย กับ หนึ่ง ตัว Classroom เจ็ดสิบสาม ตัว หมายความว่าคุณเอาไปปั้นโมเดลได้สบายครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ล่ะ ได้ Monster หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก Sample Junk Shop หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด Sample Classroom เก้าร้อยยี่สิบเก้า Sample ครับผม ดังนั้นถ้าใครเป็นคนที่ปั้นโมเดล ทรี ดี ทำงานกราฟิก ไอตัวนี้เหลือกินเหลือใช้แน่นอนครับ แต่ว่านะต้องแลกกันกับว่าแบตเตอรี่เขามี เจ็ดสิบห้า วัตต์อาวจากที่ test ตามการทดสอบตามปกตินะ ก็คือผมเปิดความสว่างหน้าจอครึ่งเดียว เสียงลำโพง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้โหมด Eco Silent ประหยัดพลังงานของตัว เอ็ม เอส ไอ เองเลย และดูคลิป YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับผมใช้งานได้นานสุดนะ สอง ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที ตีว่า สอง ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีแล้วกัน เพราะมันเป็นจุดห้าเก้านะครับผม ดังนั้นวิธีแก้ไม่มีอะไรมาก คุณเตรียมอะแดปเตอร์ gallium nitride กำลังชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไป หนึ่ง ตัวติดกระเป๋าไว้เลย หรือจะใช้อะแดปเตอร์ประจำตัวตัวของเขาก็ได้ตัวนี้ของ Chicony ตัวนี้นะครับผมกำลังชาร์จของเขา สองร้อยสี่สิบ วัตต์ อันเนี้ยผมจะแนะนำว่าให้เอาติดโต๊ะทำงานไว้จะดีกว่า แล้วเวลาพกไปนอกสถานที่เอา gallium nitride ร้อย วัตต์ชาร์จให้เจ้า MSI Katana สิบเจ็ด ตัวนี้จะ work กว่าครับ ว่าแล้วเราไปเล่นเกมกันดีกว่าว่า MSI Katana สิบเจ็ด ตัวนี้มันจะเล่นเกมได้ลื่นขนาดไหนไปกันครับ ช่วง test เกมครับผมเดี๋ยววันนี้เราเล่น Monster Hunter กันเลยนะ และเดี๋ยวให้ดูสเปคกันก่อนนะครับผมผม test ที่ สอง เค เลยนะ จะเห็นว่าตรงเนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็น Native Resolution ของจอนี้เลย แล้วก็ Graphic Setting มันต้อง Ultra ดี ถ้าผมเล่นผมต้องเอาให้ Ultra แล้วก็ต้องปิด ดี แอล เอส เอส ทิ้งด้วยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม ดังนั้น Texture Quality ทุกจุดตรงนี้กินยับแน่นอนนะครับผม ถ้ายังอยู่ในฉากแบบอ่ะเป็น Grand Hub อะไรพวกนี้ frame rate จะอยู่ช่วงประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามอนฮันเนี่ยเขา optimize มาครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะขึ้นพอสมควรเลย แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวลองดูกันดีกว่า เพราะว่าตรงนี้นะครับผมจะให้เห็นว่าตรงเนี้ย วี RAM usage เนี่ยตรงเนี้ยมันขึ้นไป เก้าจุดเจ็ดเก้า กิกะไบต์จาก แปด กิกะไบต์เลยนะครับผมดังนั้นบางทีบางช็อตมันจะ render แล้วมีปัญหาได้บ้างนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวยังไงตรงเนี้ยเราอยู่ใน Grand Hub สอง เค ปรับสุดทุกอย่างไม่เปิด ดี แอล เอส เอส ได้ สี่สิบสอง เฟรม ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองวิ่งไปมาตรงนี้ frame rate มันยังโอเคพอสมควรหลังจาก Compile Shader มาแล้ว แต่ตอนเล่นจริงเป็นไงไปดูกัน สามสิบสาม เฟรมนี่ผมถือว่าก็เล่นได้แต่ไม่ดีครับ ถ้า สอง เค เนี่ยสำหรับมอนฮันอาจจะไม่ work เท่าไหร่ แต่เฟรมร่วงแบบร่วงแบบวูบลงไปเลยอ่ะยังไม่เจอนะ ก็ถือว่าไม่แย่อย่างแบบที่เราแบบห่วงเหมือนรอบที่แล้วอะเนาะถ้าเกิด frame rate มันตกจริงๆอ่ะมันจะเหลือหลักหน่วยต้นๆเลย ซึ่งมันแบบไม่ work อ่ะเอางี้ดีกว่า เปิด ดี แอล เอส เอส หน่อยดีกว่า ดี แอล เอส ผมจะไม่เอา balance นะ ผมเอา Quality นะ เพราะผมเน้นความสวยนะครับผม เดี๋ยวต้องรอมัน compile แป๊บหนึ่งนะ frame rate ตอนนี้ สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบห้า ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาได้ ในระดับที่เล่นได้ดีกว่าอะไม่ไม่ถือว่าสูงดีกว่าเนาะอยู่ในระดับเล่นได้อะครับสำหรับจอ สอง เค ดังนั้นถ้าพูดง่ายๆเลยนะ ห้าศูนย์หกศูนย์ ลด resolution ลดความละเอียดหน้าจอลง Full เอช ดี ไปเลยครับ แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส อ่า Quality ช่วยให้ภาพสวยยิ่งขึ้นนะครับผม เอาละเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงเลยดีกว่า ถ้าอย่างเงี้ยอยากรู้ว่า frame gen เป็นไงมั่ง เอา ดี แอล สอง เท่าก็แล้วกัน ดี แอล สอง เท่าได้ หกสิบ เฟรม frame gen นะ ไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าโอเค ถามว่าเล่นได้ไหม อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ จอ สอง เค เล่นได้ครับ แต่ต้องใช้ frame gen สอง เท่านะ ถึงจะดีสุด สรุปง่ายๆนะครับผม ใครกำลังคิดว่าอยากจะได้Katana สิบเจ็ด ตัวนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ไปเล่นเกม work ครับ เล่นได้ครับ แต่ต้องพึ่ง ดี แอล เอส เอส พึ่ง frame gen เพิ่มครับ โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับ MSI Katana สิบเจ็ด ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็น Desktop Replacement ตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่มีงบระดับหนึ่งเผื่อไว้ว่าเฮ้ยผมไม่อยากจะประกอบ พี ซี ให้มันเสียเวลาแล้ว ผมอยากจะได้โน้ตบุ๊กที่ตั้งโต๊ะที่บ้านเล่นเกมลื่นๆได้เลย หรือพกไปออฟฟิศเอาไปทำงานได้สบายมาก ตั้งแต่งานแบบเออเอกสารทั่วไปคุณมี Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบสี่ ติดมาให้ใช้งาน มีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอแต่งภาพอะไรพวกนี้จะลงมาใช้งานกับมันก็สบายหายห่วง ไอ้ตัวนี้จบได้ทุกงานครับผม แถมยังมี ยู เอส บี Type C Full Function ติดมาให้ แปลว่าต่อชาร์จต่อจอแยกอะไรพวกนี้สบายอยู่ได้พอสมควรเลยครับ ใครกำลังคิดว่าอยากจะได้เครื่องนี้กำเงินไป ห้าหมื่นหกพัน ไปที่ร้านคอมชั้นนำไปโดนกันได้เลยนะ แล้วใครโดนมาแล้วถูกใจตรงไหนอะไรยังไง ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ มาเสริมกันในช่องคอมเมนต์ได้นะ และก็ฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้กับพวกเราชาว NotebookSPEC ด้วยนะครับผมถ้าคุณกดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวรีวิวใหม่มา มันจะเด้งแจ้งเตือนไปที่มือถือของคุณครับผม เอาไว้พบกันในรีวิวหน้า ผมอาร์มครับ สวัสดีครับ